เรื่องของกฎหมายทำแท้ง ซึ่งณวันนี้เองเนี่ยก็ยังคงเป็นประเด็นแล้วก็หลายคนก็ให้ความสนใจแม้ว่าเรานั้นจะทำการแก้ไขเรื่องของกฎหมายเรื่องของการทำแท้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วแต่ว่าในปัจจุบันยังพบว่ามีปัญหามีอุปสรรคอยู่หลายอย่างครับล่าสุดนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็ร่วมกับทางสสสครับเขาจัดเวทีการเสวนาขึ้นมาถึงเรื่องนี้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เพื่อเป็นการที่จะลดอัตราการเสียชีวิตของแม่ที่ยังไม่พร้อมแม่ที่ท้องโดยไม่พร้อมจากการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยครับ ปัจจุบันนี้นะครับมีการแก้ไขกฎหมายให้หญิงที่อายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์สามารถทำแท้งได้และแพทย์ ที่ให้บริการยุติการตั้งครรภ์ก็ไม่มีความผิดนะครับแต่ทีเนี้ย แก้กฎหมายแล้วแต่ปัญหาอุปสรรคบางอย่างยังคงอยู่อย่างเช่น ความล่าช้าในการส่งต่อผู้เข้ารับบริการโรงพยาบาลของรัฐในจำนวนมากครับยังไม่พร้อมที่จะให้บริการยุติการตั้งครรภ์และไม่ส่งต่อไปยังสถานบริการอื่นๆที่พร้อมให้บริการซึ่งทำให้อายุครรภ์เนี่ยเกินกฎหมายกำหนดขณะเดียวกันครับก็ยังมีหญิงตั้งครรภ์จำนวนมากที่ยังไม่ทราบถึงแหล่งที่เขาให้บริการ และเนื่องในวันยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยสากลทางสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสมก็ได้ร่วมกับทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสครับจัดเสวนาวิชาการขึ้นมาความก้าวหน้าด้านสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์สิทธิในการยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัยเพื่อรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนขจัดอุปสรรคทั้งในด้านกฎหมายระบบบริการและทัศนคติของสังคมนะครับที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยนะครับเข้าไม่ถึงบริการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตและการเจ็บป่วยจากการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยนั่นเองโดยที่ผ่านมาครับทางสสสนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนในเรื่องนี้มาโดยตลอดจากการดำเนินโครงการติดตามระบบบริการยุติการตั้งครรภ์และพัฒนานวัตกรรมบริการนวัตวิถีในบริการกฎหมายยุติการตั้งครรภ์ฉบับใหม่ก็พบว่าในเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยมีสถานบริการที่ให้บริการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยจำนวน หนึ่งร้อยสิบ แห่งด้วยกันก็ครอบคลุมพื้นที่ สี่สิบสี่ จังหวัดขณะที่ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาครับมีผู้เข้ามาขอคำปรึกษาผ่านทางสายด่วน หนึ่งหกหกสาม มากกว่า สามหมื่น รายด้วยกัน
สนับสนุนครับตอนนี้สสสนับสนุนเครือข่าย อาร์ เอส เอ Referral Referral for Safe Abortion ร่วมกับกรมอนามัยเพื่อให้มีบริการทุกจังหวัด เป้าหมายต่อไปคือต้องมีทุกจังหวัดเพื่อที่จะให้ให้การบริการเข้าถึงจริงๆ
ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการดำเนินงานสายด่วนหนึ่งหกหกสามนะครับร่วมกับมูลนิธิ Access ก็สามารถโทรไปปรึกษาเบื้องต้นได้ว่าเงื่อนไขของเราเป็นอย่างนี้จะเหมาะกับสถานบริการที่ไหนบ้างที่จะสามารถไปรับบริการได้สะดวกนะครับ
ซึ่งทางสสสเองก็เชื่อว่านี่อาจเป็นอีกก้าวสำคัญนะครับที่หลายฝ่ายนั้นได้ร่วมกันขับเคลื่อนการทำงานสำหรับหญิงที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมให้ได้รับสิทธิ์บริการทางสุขภาพและสังคมที่ดีขึ้นครับ